สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่นันแตน <coughs> อันนี้อยู่ครับ บึงบ้านศรีสุขครับบ้านศรีสุข อันนี้บ้านสารพวน อันนี้โรงเรียนศรีสุขวิทยา อยู่ที่โรงเรียนศรีสุขวิทยา อันนี้บ้านศรีสุข บ้านสารพวน บ้านมะระ <laughs> อันวัดป่าภูวัดป่าศรีถาวร ครับศรีสุขหน่อยครับ มาดูสระน้ำ ก็จะมีคนเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์ น้ำยังตรงนี้ใส่ถ้ามีบัวนะอันนี้มีบัวบัวขาวครับ มีประโยชน์มากครับ เอาไป ไหว้พระ อันนี้เป็นของสาธารณะของหมู่บ้านนะครับ ก็ คงมีกฎระเบียบ ว่าใช่อะไรไงนะผมก็ไม่ทราบนะผมก็แวะผ่านมา <laughs> เห็นมาแวะถ่ายรูปมาอัปเดตน้ำ ฝนตกมาเนี่ย <coughs> มันยังคงไม่ขังเท่าไหร่เนาะมันก็อาจจะขึ้นนิดๆหน่อยๆสักเซนสองเซน นะครับ ก็ น้ำใสมีบัว มีฟักบัว นะครับ กำลังแบบ หน้าใบพระนะครับ แล้วก็เอาบัวขาว ท้องทุ่งเลยครับเต็มเลยครับ โอ้สนุกโลกตาครับ ปกติมันจะน้ำมาจะปิ่มขนาดนี้ <laughs> ขนาดนี้ นะครับ ครับวันนี้อยู่ที่บึงศรีสุข อำเภอ ตำบลดอนชมพูอำเภอ บ้านดอนชมพูตำบลบ้านศรีสุขตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองวันนี้วันที่ เท่าไหร่นะ22 พฤษภาคม68ครับ มาชมครับ ครับ บึงศรีสุขครับ สดชื่น ยามเย็นนะดูพระอาทิตย์ครับ นี่ของแท้ครับฮู้ฮู้สวัสดีครับฮู้ฮู้